เขาภูมิใจในตัวน้องคนนี้มากๆนะครับแม้ว่าจะไม่สามารถเดินตามความฝันย้ายตามมาเล่นที่บุนเดสลีกาเยอรมันได้แต่ทุกครั้งก็ใช้โอกาสได้ดีและสู้อย่างเต็มที่ก็เชื่อแน่แล้วครับว่าจะมีโอกาสที่จะยกระดับตัวเองขึ้นมาได้อีกนะครับและปีหน้าเรื่องที่น่าสนใจอาจจะมากกว่านั้นอีกนะครับเพราะข่าวมาแล้วล่ะครับว่าน้องเล่นดีแบบนี้พี่ชายก็เลยตามมานะครับเราจะมีโอกาสได้เห็นสองพี่น้องไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตกับปีเตอร์ชูสลงเล่นด้วยกันในทีมเดียวกันในสีเสื้อทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฤดูกาลหน้าครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดินแดนบอลไทยกับผมตั้มพันศิษย์วิเชียคุปนะครับทุกเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้เรื่องไหนที่มีกิมมิคสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของตำนานผู้เล่นทีมหรือเหตุการณ์เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเราจะนำมาบอกเล่ากันที่นี่นะครับ Think Curve คิดไซโค้งครับวันนี้นะครับเราจะนำเสนอเรื่องราวของอีกหนึ่งตัวต่างชาติจากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่กำลังร้อนแรงไล่ล่าแชมป์ไปเรื่อยๆนะครับเขาเป็นกองกลางเลขสวยเป็นกองกลางเลขคู่หมายเลข สี่สิบสี่ นะครับเคยมีดีกรีมีโปรไฟล์น่าสนใจมากๆถึงขนาดติดทีมชาติออสเตรียมาแล้วแม้จะไม่ค่อยได้เห็นในฟุตบอลลีกแต่ทุกๆครั้งที่ลงสนามให้กับบุรีรัมย์ในฟุตบอลถ้วยแผงกลางของบุรีรัมย์ในเกมนั้นจะแน่นปึกเลยนะครับวันนี้เรื่องราวของเราจับจ้องไปที่ปีเตอร์ชูสครับ ตามธรรมเนียมของรายการเราเลยนะครับก่อนอื่นเราทำความรู้จักกับเขาคนนี้ปีเตอร์ชูสให้มากกว่าเดิมนะครับปีเตอร์เนี่ยมาจากเมืองเล็กๆในประเทศออสเตรียนะครับชื่อว่าเมืองเวลส์ครับแล้วก็เป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้มีสีสันอะไรมากมายเขามีพื้นที่ในการเล่นช่วงวัยเด็กไม่เยอะเลยนะครับนั่นก็คือสนามหญ้าแคบๆที่อยู่หลังโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งที่นั่นก็มักจะมีภาพของเด็กผู้ชายสองคนนะครับที่ร่วมกันเล่นฟุตบอลเตะใส่กำแพงด้วยกันนะครับไม่มีผู้ชมไม่มีเสียงเชียร์แต่มีเสียงหัวเราะดังลั่นจากเสียงรองเท้ากระทบลูกบอลนะครับและคำถามที่คุ้นเคยก็คือรอบนี้ใครยิงแม่นกว่ากัน ใช่แล้วครับนั่นคือเจ้าหนูสองคนสองพี่น้องชูสนะครับไม่ว่าจะเป็นคนพี่อย่างโรเบิร์ตแล้วก็น้องอย่างปีเตอร์นะครับและแน่นอนเลยนะครับด้วยอายุที่มากกว่ากันถึงสี่ปีโรเบิร์ตพี่ชายถึงเป็นฝ่ายชนะอยู่ทุกครั้งไปนะครับแต่จากจุดนั้นเองครับก็กลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้น้องของเขาวิ่งไล่ตามพี่อย่างไม่หยุดหย่อน แม้แต่ช่วงที่เป็นมืออาชีพด้วยกันแล้วทั้งคู่ครับ ซึ่งช่วงเวลานั้นเองเนี่ยเจ้าตัวก็ยอมรับนะครับว่าเขาอาจจะยังไม่ดีพอ แต่สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอนะครับ ดังนั้นเองก็ต้องยอมรับว่าหาทีมใหม่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เพื่อที่จะมีโอกาสได้เติบโตขึ้นในวงการฟุตบอลนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่านะครับเขาจึงเริ่มมองขยับขยายนะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่กับอีกหนึ่งทีม ซึ่งก็ยังเป็นทีมใหญ่ของประเทศเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือราปิดเวียนนานั่นเอง ส่วนพี่ชายโรเบิร์ตเนี่ยโอ้โหวิ่งหนีไปไกลเลยนะครับ ด้วยอายุที่มากกว่ากัน สี่ ปี เก่งก้าวกระโดดนะครับ โชว์ฟอร์มได้ดีในฟุตบอลออสเตรีย แล้วก็ข้ามไปยังประเทศเยอรมันนะครับ ไปเล่นในบุนเดสลีกาไม่ว่าจะเป็นฮอฟเฟนไฮม์แล้วก็กรอยเทอร์เฟิร์ตนะครับ ถือว่าออกสตาร์ทไปก่อนนู่นแล้วล่ะครับจากจุดเริ่มที่เราเล่าให้ฟังนะครับว่าปีเตอร์เนี่ยไล่ตามโรเบิร์ตของพี่ชายของเขาเป็นเงาเลยนะครับ แล้วก็ได้พี่ชายคนนี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจไปอย่างมากในการพัฒนาการเล่นฟุตบอลของตัวเองนะครับ เขาเริ่มต้นในการลงเล่นให้กับทีมท้องถิ่นอย่าง เอฟ ซี Wales นะครับ ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับทีมใหญ่อย่าง Red Bull Salzburg ครับทว่าที่นั่นเนี่ยอยู่ได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเองนะครับ เนื่องจากว่า Salzburg เนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันครับ นี่คือทีมหัวแถวของประเทศและก้าวขึ้นมาเป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นที่รู้จักในฐานะทีมไม่ใหญ่นัก แต่สร้างผลงานได้โดดเด่นในเวทีสโมสรยุโรปนะครับ ดังนั้น การแข่งขันภายในทีมสูงมากครับ จนทำให้เด็กหนุ่มอย่างปีเตอร์ต้องออกมาหาโอกาสใหม่ๆกับทีมที่เล็กลงครับ เมื่อพี่ไปได้ไกลนะครับ น้องชายก็ต้องพยายามไล่ตามอย่างหนักมากๆนะครับ ความพยายามของเขานำมาซึ่งการย้ายทีมที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี Hartberg นะครับ Wolfsberger แล้วก็ เอช ซี Ried ทีมในบ้านเกิดไล่เรียงตามลำดับนะครับ จนกระทั่งสุดท้ายครับ ช่วงเวลาที่เขาจะได้ไปอำเภอ ไม่ได้ไปจดทะเบียนนะครับ แต่ไปแจ้งเกิดก็เริ่มขึ้นนะครับ กับการเล่นให้กับ Wolfsberg ครับ เขายกระดับตัวเองขึ้นมาจนเป็นที่รู้จักในวงการฟุตบอลออสเตรียในฐานะมิดฟิลด์ตัวปั้นเกมนะครับ ถือว่าอยู่ในระดับแถวหน้าของลีกในประเทศเลยทีเดียวครับ ฟอร์มในเวลานั้นด้วยวัยในเวลานั้นและสไตล์การเล่นแบบนั้น คราวนี้เขาเป็นที่สนใจ และทีมที่ยื่นมือเข้ามาก็คือ Sturm Graz นะครับ โดยผลงานที่แสดงออกมาเนี่ยต้องบอกว่าตรงบรีฟทุกประการตามที่ทีมต้องการนะครับ เป็นกองกลางชั้นดี แสดงออกให้เห็นทั้งการวางบอลที่ดี การยิงไกลที่หวังผลได้ คุมจังหวะแดนกลางได้ดีนะครับทำให้ฤดูกาลปี สองพันสิบเจ็ด ต่อ สองพันสิบแปด เนี่ยเขากลายเป็นกำลังสำคัญของทีมครับ แน่นอนนะครับ ฟอร์มที่ดีแบบนี้เข้าตาสื่อมวลชนมากๆ ยกเลยครับ บอกว่านี่คือหนึ่งในจอมทัพที่ดีที่สุดในประเทศนี้นะครับ และโอกาสสำคัญก็มาถึงเขา ติดธงเป็นครั้งแรกก็ฤดูกาลนี้แหละครับ เดี๋ยวจะหาว่าคุยนะครับว่าฟอร์มที่อยู่กับสตอมกราสเนี่ยดีขนาดไหนไปดูตัวเลขกันเลยนะครับ ในสีเสื้อของสตอมกราสเนี่ยเขายิงไปถึง สิบห้า ประตูบวกกับอีก เก้า แอสซิสต์นะครับจากการลงเล่นในตำแหน่งจอมทัพทั้งหมด ห้าสิบ เกม พาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยในประเทศมาครองอีกหนึ่งสมัยนะครับและผลงานส่วนตัวก็ติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ต่อ สองพันสิบแปด ครับเรื่องแบบนี้ครับถือเป็น added value นะครับมูลค่าเปลี่ยนเป็นค่าตัวของปีเตอร์เพิ่มขึ้นทันทีนะครับและเรื่องราวของเขาก็ถูกเปิดเผยในฐานะนักเตะระดับนานาชาติที่เป็นเหมือน rising star เป็นเพชรในตมที่รอให้ทีมใหญ่หยิบไปใช้หยิบไปเจียระไนละครับโดยทีมใหญ่ระดับยุโรปที่ให้ความสนใจและดึงตัวเข้าไปก็คืออันเดอร์เลชนะครับยักษ์ใหญ่จากเบลเยียมทีมที่ไปเล่นฟุตบอลถ้วยอย่างยูโรปาลีกหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างสม่ำเสมอนะครับยอมควักเงิน สองจุดห้า ล้านยูโร ซื้อตัวเข้าไปนะครับแล้วก็ยื่นข้อเสนอมา สาม ปีทีเดียว ถือว่าเป็นสัญญาที่ดีเลยนะครับได้ไปพิสูจน์ตัวเองด้วยณตอนนั้นนะครับอันเดอร์เลชมีนักเตะที่เราคุ้นหูกันอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นนาเซอร์ชาร์ลีครับแวงซอมคอมปานีแล้วก็ซาเมียนัสลีส่วนดาวรุ่งในตอนนั้นนะครับก็มีอย่างอเลซิสซาลาแมเกอร์นะครับตอนนี้อยู่กับโบโลญญาและก็เจเรมี่โดกูที่อยู่กับแมนซิตี้นะครับถือว่าเป็นทีมที่ดีครับเป็นทีมที่มีอนาคตทีเดียวแต่ทั้งนี้นะครับแม้ว่าปีเตอร์เนี่ยไปถึงอาจจะยังไม่สามารถยึดครองตำแหน่งตัวหลักเล่นตลอดทั้งซีซั่นได้นะครับแต่ทุกๆครั้งที่ได้รับโอกาสก็ได้รับคำชมจากสื่อเบลเยียมอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับไม่ได้หายต่อมหลุดวงโคจรแต่อย่างใดโดยสื่อเหล่านี้นำมาเขียนถึงเรื่องที่แฟนบอลไทยน่าจะได้เห็นในคุณภาพของเขามาแล้วนะครับเรื่องวิธีการเล่นเรื่อง vision ในสนามและศักยภาพในการเป็นกองกลางถือว่าเป็นของดีเลยทีเดียวนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับสิ่งที่ทำให้ปีเตอร์เนี่ยดูโดดเด่นนั่นก็คือความเป็นนักเตะอเนกประสงค์ในแดนกลางครับทำได้ทุกอย่างนะครับด้วยทักษะที่เราบอกไปคุมเกมได้ขึ้นไปทำประตูได้วางบอลยาวจากแนวลึกได้และที่สำคัญประสบการณ์มากขึ้นทำให้เขาตัดเกมได้นะครับเท่ากับว่าเล่นมันได้หมดเลยครับเบอร์หกตัวรับเบอร์แปด box to box เชื่อมเกมหรือเบอร์สิบเป็นตัวเข้าทำคุ้มครับ อย่างไรก็ตามนะครับฟอร์มกำลังดีโอกาสกำลังได้แต่ทว่าต้องเบรกไปนะครับเหมือนกับนักฟุตบอลในวัยเดียวกันที่เจอภาวะนี้นั่นก็คือการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับเรื่องนี้เนี่ยทำให้ตัวของปีเตอร์เนี่ยดูจะขาดหายซึ่งความมั่นใจไปอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยต้องหยุดการแข่งขันแต่เมื่อฟุตบอลกลับมาแข่งได้อีกครั้งนะครับรายได้ของแต่ละทีมมันก็ลดลงครับมาตรการรัดเข็มขัดก็มาถึง เรื่องนี้ส่งผลทันทีนะครับ เพราะว่าปีเตอร์เนี่ยก็กลายเป็นนักเตะที่โดนหวยออกแล้วครับ เขาจะต้องเดินทางออกจากอันเดอร์เลชนะครับ โดยปล่อยตัวไปลีกเตอร์กีนะครับ นั่นก็คืออิสตันบูลบาซาเซเคียนะครับ ปล่อยไปในราคาที่ไม่แพงอะไรครับ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านยูโรเท่านั้นเอง ด้วยชื่อชั้นด้วยชื่อทีมนะครับ ก็ต้องยอมรับครับว่าเป็นการลดระดับลงไป แต่ของถ้ามันเป็นของดีของแท้ไปอยู่ที่ไหนขอให้ได้โอกาส ก็สามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาได้นะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยช่วงเวลามันไม่ค่อยดีนะครับสำหรับปีเตอร์ครับ เพราะว่าแม้เขาจะย้ายไปที่ไหนก็ตาม แล้วก็เป็นตัวหลักหมด แต่ด้วยอายุที่เยอะขึ้นนะครับ ประกอบกับว่าเจอเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามาเนี่ย มันเลยเป็นเรื่องยากครับที่นักเตะอย่างเขาจะได้รับโอกาสกับสัญญายาวๆราคาแพง เพราะคนก็ไม่ค่อยสู้ราคานักเตะต่างชาติแบบนี้กันนะครับ แต่เอาเถอะครับ ของมันเป็นของแท้ไปอยู่ที่ไหนก็ได้เล่นอยู่ตลอดนะครับ ดังนั้นการย้ายตัวก็เลยเกิดขึ้นบ่อยหน่อยครับ จากกอสเทปนะครับไปถึงบาซัสเซเฮียก็มีการถูกปล่อยยืมตัวไปที่เฟอร์ฟาซึ่งเป็นลีกในฮังการีนะครับ ก่อนจะเป็นไปตามวัฏจักรนะครับ พออายุขึ้นเลขสามแล้ว ก็ต้องหาเส้นทางทำกินออกนอกประเทศที่ไกลขึ้นอีกนะครับ ซึ่งงานนี้เจ้าตัวข้ามมายังเอเชียเลยครับ ไปอยู่กับทางด้านของชังชุนยาไถ่นะครับ หลังจากหมดสัญญากับอิสตันบูลบาซัสเซเฮียแล้ว ที่นี่ครับเขามาอยู่ที่ลีกจีนตั้งแต่ปีฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ผลงานถามว่าดีไหม ต้องใช้คำว่าโดดเด่นเลยนะครับ เป็นกองกลางที่ทำประตูได้และมีแอสซิสต์ได้เยอะนะครับ ลงเล่นไป หกสิบสอง เกมทำได้ สิบสอง ประตูแล้วก็ สิบสาม แอสซิสต์ โดยรวมมีส่วนโดยตรงกับประตูของทีมมากถึง ยี่สิบห้า ประตูใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมเนี่ยต่อ เก้าสิบ นาที เขาจะผลิตได้ถึง จุดห้า ประตูนะครับ โดดเด่นมากก็คือค่าของ expected assist หรือเรื่องของการสร้าง assist แล้วน่าจะเป็นประตูนะครับ มีมากถึง ศูนย์จุดสามห้า ประตูต่อ เก้าสิบ นาที ถือว่าอยู่ในระดับท็อปของลีกจีนเลยทีเดียวนะครับ อยู่ในเกรดเดียวกันกับออสการ์อดีตนักเตะเชลซี แล้วก็มาริอัสวากาส ซึ่งอยู่กับเซี่ยงไฮ้พอร์ตที่มีสถิติมากกว่าทั้งลีกมีแค่สองคนนี้นะครับที่ดีกว่าเขาครับ งานนี้ไอดอลอย่างโรเบิร์ตซึ่งเป็นพี่ชายของเขาเนี่ยมองย้อนกลับมาเห็นน้องชายต่อสู้ดิ้นรนแบบนี้ก็ประทับใจนะครับ แล้วก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้อย่างเป็นห่วงเป็นใยว่าเขาภูมิใจในตัวน้องคนนี้มากๆนะครับ แม้ว่าจะไม่สามารถเดินตามความฝันย้ายตามมาเล่นที่บุนเดสลีกาเยอรมันได้ แต่ทุกครั้งก็ใช้โอกาสได้ดีและสู้อย่างเต็มที่ ก็เชื่อแน่แล้วครับว่าจะมีโอกาสที่จะยกระดับตัวเองขึ้นมาได้อีกนะครับ แล้วก็อย่างที่คนไทยเราเห็นครับ อย่างที่แฟนฟุตบอลไทยเราเห็นผลงานของเขากับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ต่อ สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งจบลงไป ก็ถือว่าทำได้อย่างดีนะครับด้วยความที่ว่าบุรีรัมย์เนี่ยเป็นทีมที่มีโปรแกรมชุกมากๆ บ้าไปแล้วนะครับลงเล่นตั้งหกรายการทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับในระดับทวีปและก็ภูมิภาคด้วยเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาแน่ๆครับว่าต้องมีตัวผู้เล่นเท่าไหร่ถึงจะพอแม้ว่าครึ่งแรกของฤดูกาลทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับแต่เกมที่มันเยอะเหลือเกินทำให้บุรีรัมย์เนี่ยเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บในช่วงเลกที่สองของฤดูกาลนะครับโดยปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นอยู่ในแผงมิดฟิลด์นะครับนั่นก็คืออาการบาดเจ็บของธีราทรบุญมาทันซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่แฟนๆเห็นนะครับไม่ค่อยได้เล่นนั้นนะครับแบ็กซ้ายมาเล่นยืนเป็นมิดฟิลด์คู่กับโครันคาลซิชนะครับถ้าจำกันได้ธีราทรเจ็บยาวไปร่วมสามเดือนเลยทีเดียวนะครับทำให้บุรีรัมย์เนี่ยต้องไปหาตัวตายตัวแทนมาอุดช่องว่างตรงนี้แล้วมันก็บังเอิญบังเอิญนะครับไปเจอกับปีเตอร์ชูสคนนี้ซึ่งเป็นนักเตะฟรีเอเย่นอยู่ครับได้ทีเลยครับดึงตัวมาร่วมทีมครับแม้ว่าค่าเหนื่อยจะยังไม่มีการเปิดเผยไม่มีใครไปสืบหามาได้นะครับแต่แน่นอนครับคงเดากันไม่ยากว่างานนี้ไม่มีของดีราคาถูกนะครับยิ่งดีกรีเคยติดทีมชาติออสเตรียชุดใหญ่มาแล้วด้วยแถมผลงานในลีกก็ดีนะครับโดยเฉพาะล่าสุดกับลีกจีนแต่เอาเถอะครับขึ้นชื่อว่าบุรีรัมย์มองว่าคุ้มเขาก็ยอมจ่ายนะครับและการมาของชูสก็เห็นเลยนะครับว่าคุ้มจริงๆครับถือว่าเป็นกองกลางที่สมคำล่ำลือนะครับแก้ไขปัญหาเก่งเล่นได้อย่างหลากหลายและเป็นตัวเปลี่ยนประสบการณ์เราเห็นเลยครับว่าการมาของเขาทำให้แผงกลางของบุรีรัมย์ที่ดูเป็นปัญหาอยู่อย่างน่าหนักใจดีขึ้น ค่อยๆยกระดับขึ้นมาจนแทบจะไร้เทียมทานในช่วงท้ายเลยล่ะครับสิ่งที่ชูสเนี่ยเข้ามายกระดับกองกลางของบุรีรัมย์คืออะไรทันทีที่เห็นเลยนะครับนั่นคือการจ่ายบอลที่เนียนตาการออกบอลจากแนวลึกที่พร้อมได้ลุ้นนะครับและที่สำคัญแม้อายุจะเยอะแต่การวิ่งสู้ฟัดยังคงทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทำเอาแผลที่คิดว่าหลายคนน่าจะเป็นแผลใหญ่จากการเสียธีราทรไปก็ไม่ใหญ่ซะทีเดียวละครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครได้ชมเกมการแข่งขันฟุตบอลช้อปปี้ครับที่บุรีรัมย์ต้องเล่นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีกว่าจะปราบกงฮันฮานอยนะครับคุณก็จะเห็นเลยนะครับว่าชูสเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ฟิตที่สุดในสนามฟิตจริงๆนะครับกำลังของเขาไม่มีตกเลยครับยังมีแรงขับเคลื่อนได้ตลอดทั้งเกมที่สำคัญมีทีเด็ดที่ขาดจากนอกกรอบเขตโทษและพาตัวเองไปจบสกอร์ในกรอบเขตโทษได้อยู่เสมอๆด้วยนะครับคงไม่แปลกนะครับที่หลายๆคนบอกว่าการที่บุรีรัมย์พลิกนรกกลับมาชนะได้ส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับนักเตะออสเตรียคนนี้แหละครับเชื่อได้เลยนะครับว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยแฟนบอลบุรีรัมย์รวมทั้งแฟนบอลไทยคงคาดหวังผลงานที่ดีไปกว่านี้อีกนะครับสำหรับเจ้าปีเตอร์ชูสครับและปีหน้า เรื่องที่น่าสนใจอาจจะมากกว่านั้นอีกนะครับ เพราะข่าวมาแล้วล่ะครับว่าน้องเล่นดีแบบนี้ พี่ชายก็เลยตามมานะครับ เราจะมีโอกาสได้เห็นสองพี่น้องไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตกับปีเตอร์ชูสลงเล่นด้วยกันในทีมเดียวกันในสีเสื้อทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฤดูกาลหน้าครับ แน่นอนครับ นอกจากแฟนบอลจะอยากเห็นแล้ว เจ้าตัวเองก็อยากเห็นนะครับ เพราะนี่ถือว่าจะเป็นครั้งแรกเลยครับ ที่สองพี่น้องชูสได้เล่นด้วยกันในฐานะนักเตะอาชีพทีมเดียวกันนะครับ งานนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าโปรไฟล์ดีผลงานก็ดีเป็นที่ประจักษ์แน่นอนว่าความคาดหวังสูง เอาเป็นว่าโยนความกดดันใส่พวกเขาไปเลยครับ ว่าปีหน้าจะดีขนาดไหนเราจับตามองคุณอยู่นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการดินแดนบอลไทยใน อี พี นี้กับผมตั้มพันศิษย์วิเชียคุปนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ